ทุกคน
เอาถุงมาถือแม่เสียให้เจ้าภาพ
เฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดไว้
เจ้าภาพว่าเอา
ให้เป็นห่อให้เป็นถุง
นี่ถุงเขาเอารุ่นนี้เขาเอารุ่นนี้ ทอเราแตดนี่ตัวนั้น
แน่
เหมาะ
ว่าแล้ว
อยากกับเขาเฮานะ แม่ครัวไม่ได้พูดสด สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอามันน้องเนาะผมยังบ่ได้บ่ทันได้นอนเนาะก็เลยเสือเป็นเสือชุดเก่าเนาะตัดภาพมาอีกมื้อนึงเลย ตอนนี้ก็ แม่ครัวเพิ่นมาตั้งแต่ตีสามเนาะตอนนี้ตีสาม ครึ่งเลย กำลังสิพาไปเบิ่งเบื้องหลังเนาะถ้าบ่มีแม่ครัวก็บ่มีความแซ่บ หรือความนัวเนาะ หรือกับข้าวกับน้ำกินนั่นเองเนาะ พอพอกับแม่กับสวานกับ สวานก็เพิ่งผมบ่ได้ผมนอนอยู่บ้านเนาะบ้านพ่อบ้านแม่แต่ว่าบ่ทันได้นอนดอก สวานกลับไปนอนอยู่บ้าน ไปเอาข้าวให้ลูกข้าวให้หมานั่นแหละ แล้วก็เพิ่งมารับ แม่กับน้องสาวเนาะไปแต่งหน้าเจ้าสาวจ้ะ คุณแม่ก็แต่งหน้านำเนาะ ก็สิไปรับ รับไปแต่งหน้าแล้วเพิ่นนัดประมาณเพิ่นนัดตีตีสี่เนาะ ออกออกไปกันก็ประมาณตีสามเศษๆเมื่อกี้เนาะอยู่แถว บ้านผมเพิ่นแหละในวารินเนาะ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลังแม่ครัวเนาะ พอเราก็นอนพักผ่อนพอเราเพิ่งไปนอนบางตีตีสองนี่เนาะ นี่เบื้องหลังความแซ่บเฮาแม่ครัวเนาะ
โอ้ยจะมาถ่ายเอาแม่คักซะเนาะลูกเอ้ย
แม่ครัว
กูนั่ง
พอได้เบิ่งไปที่ระลึกพร้อมเนาะครับ <laughs>
เอาไปหัวไปเนี่ยเถอะ
แม่ครัวก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องเนาะ
ต้นหูตะบกกล้วย
นี่นี่ต้นนี่
บ่หนูกล้วยมันปีนอยู่มาหา
ใช่ล่ะ
ตกต้นหูตะบกกล้วย
คือจะเอามาล่ะไอ้ประกวดบ่หั่น
จังหวะคือจังหนอมา ก็ไปล้าง
ข้าวเล็กนะ
เบิ่งดีๆเด้อ
นี่แหละคนอยู่เบื้องหลังถ้าบ่มีแม่ครัวก็บ่มีความแซ่บความนัวเนาะ
มาเด้อ อันไปเอาอันนั้นมาอัน
เอาหยังครับ
เอาทอดพี่เอาเอาอัน ไปหมูต้นต้นไม้นั่น
ไอ้บ่โหดบ่พอบ่
ข้างหลังนั่นดิค่ะ
เออ
กับหลังหัน
เอาเอาพอถึงมันเถอะวะ
เอาบ่
เอาถึงน้องข่อยเก่งอยู่น้องเก่งกระโด
กำลังสิหายเนาะแม่แม่โจเนาะ
ง่ายตัวมันบ่พอเพื่อน
ลูกขึ้นมางานแต่งแม่โดดอยากหากคนนี้
เอาจะเอาจะแก้วอยู่บ่ครับ
บอบอมึงเศร้าเด้อกูมานอนในบ้านนี่ มืออื่นนั่นเลี้ยงแม่โดดเวิร์ดมือนั่น
ความ เอากระคักบ่เมาเอาให้มันหักบ่หลดเนาะครับไปหน่อยเนาะ
แม่น เอาจะได้รักเมื่อวะ
<laughs> เอาจะได้รักหน่อยขึ้นไปหน่อยแล่นคุบน้ำกับว่าท่าน
กำมันบ่นำ
บ่ต้องคาดกว่า
แม่น้อย
กำบ่นำศาสนาดอก
อันนี้
มันยากค่ะ
เสี่ยว แม่ผมเองนั่นแหละแล้วก็ เนี่ยท่านนายกอบตโพใหญ่
ไม่ได้ ภรรยาส่วนตัว
ภรรยาเนาะ
อืม
แม่เราอยู่ไส
คุณแม่รุ่งนภากุคำใส เจ๊โหน่งใจดีผู้ ข้าวออกบ่ยาย
ข้าว
เอาน้ำมันไปใส่นี่
เออแม่จะจังหวะนู้นว่าจะข้าว
มันก็แย่มันก็โจเนาะทุกคน
เอาเอาเอาก็
เบื้องหลังความแซ่บนี่นะ มีเมนู
บ่แซ่บ
เมนูยังไงครับยามมื้อเช้านี่
ผัด
ลาบหมู ต้มไก่ ผัดผักผัดผัก บอกกันนี่เดี๋ยวก่อน
ผัด
ลาบหมูแล้วก็ต้มแซ
ผัดผัดผัดผัก
่บเมื่อกี้
ไปข้างนอกเออแกงมะเขือ
ผัดผัก
ข้างนอกทั้งหลังจ้าแม่จ้าอยู่น้ำกองดีกองจ้า
นี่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 
น้ำผู้สาว ชักชักกล้วยเนาะ
เอากาแฟมาเสิร์ฟเลยกัน
ต้องสวย
เป็น
เออเบาเขาหูเนี่ยเว้ย
ผู้สาว
เสียน้ำฮอนกำลังเดือด
นี่ ตั้งแต่คบกันมานี่มีแต่เบาเขาหูนี่
ยังไม่นะหาแนวดีดกาแฟบ่ครับ
แม่น
กาแฟทาน้ำร้อนอยู่ครับ
มือขึ้นกระด้ำเมื่อขึ้นเสียงเหี่ยเบ้อ
<laughs> ว่าลำขึ้นหานตะเวนโพดบ่
แม่นมาน้ำไฟใส่ตายอุ่นตื่น
<laughs> บาดนี้ไทยให้พี่น้องเบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเอาเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยเฮาก็สิเฮ็ดเวียกเพิ่นช่วยเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นได้มาถือตะกร้อเมื่อเฮ็ดเวียก นี่แหละความแซ่บความนัว
ก้อนที่เด้อเขาเด้อ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะย่ำเมาหลายอันเด้อย่ำกูบ่เมามึงกันนี่นี่
<laughs> ถ่ายถ่ายตอนเมาตอนเต้นเนาะตอนเฮ็ดเวียกก็ถ่ายแน่เนาะครับเนาะ
เออตอนกูเต้นกูเมา
แม่ครัวว่าถ่ายตอนเมาตอนกินหลายเนาะตอนเฮ็ดเวียกเราก็เฮ็ดอยู่เด้อแม่ครัวว่า ถ่ายแต่ตอนเมาหลายบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดตอนเฮ็ดเวียกนำ <laughs> ตอนนี้กับข้าวเราก็เริ่ม เสร็จแล้วเนาะทุกคนเนาะ
บาทกันทั้งวัน
ก็สิฮะห่อเป็น
เข้ามาเด้อหวานมายังรู้
ให้เขาเจ้ามาซอยงานยามมื้อเช้า ห่อเป็นพูดเป็นพูดไว้แนวนี้
เขาใช่ไหมผมไม่ใช่บาท
บอกดังๆนอนมาสั่น
ห่อเป็น เวลา เวลาแบบไอ้เพิ่นมาซอยงานก็คือแบบ เพิ่นบ่มีเพิ่น มาซอยงานยามมื้อเช้าเพิ่นก็คนเพิ่นบ่ว่างแบบแห่หรือว่ามาผูกแขนเนาะเพิ่นก็จะเอาซองมาซอยงานช่วงก่อนแปดโมงเช้าสิเพิ่นมาซอยงานแล้วเพิ่นก็
แล้วบ่เอาจังได
สิกลับไปเฮ็ดงานจังซี้นะเพิ่นบ่ได้หยุดเว้าง่ายๆซะเนาะเพิ่นก็สิมาซอยแต่เช้าเนาะเราก็ตอนนี้ก็เตรียม กำลังตีห้า
ใส่ถุงไง
อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดไว้เนาะทุกคนนี่
เอาถุงมายืมเนี่ยเสียให้เจ้าภาพมาเบิ่ง
เฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดไว้
เจ้าภาพว่าเอา
ให้เป็นห่อให้เป็นถุง
นี่ถุงเขาเอารุ่นนี้เขาเอารุ่นนี้
โอ้ยรุ่นเดียวกัน
กูทอดเราแตกนี่ตัวนั้นน่ะ
แน่
ห่อ
ว่าแล้ว
ใส่ไงปานนั้นมันก็ปลูกกันอยู่ไรแล้วเนาะแต่ไงซ้ำถุง
อยากกับข้าวเฮานี่
กันเข้าไป
วะ
แม่ครัวเตรียม
เศร้าใส่กับว่าอยู่เฮียนมีอยู่แบบน้อยๆหนึ่งเอาไม่เอาหาย
พอแล้วก็ออกมาเลย
เอาไปไว้เอาไปไว้ห่อสมขายน่ะ
แล้วว่า
นี่แหละ
นั่นมันมีผลประโยชน์อีกอยู่
ตัวนี้ก็ห่อข้าวเหนียวไว้เนาะทุกคน
มันยาวแล้วตัวนั้นมันบกวางมันวะ
มันต่างกันแต่มันบ่กว้าง
มันบกวางมันยาว
พอแล้วก็มันก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้กำลังเตรียมเนาะก่อนสิแขกสิมาก็สิ
สี่ ตัวนั้นสี่
ส่วนมากก็สิแปดเก้าโมงเช้าพุ่นนะทุกคนเนาะ
ขาดไปครึ่งนึง
ก็สิบ่หลายโต๊ะปานใดเฮาจังเสริมเอาเนาะถ้ามัน
ยาแล้วมันมานะสาม
ยังบัดโอ้ยไม่เลยพอ หนังหมูมันใหญ่ขึ้นมา
เฮ็ดยังไงผม
เนี่ยนี่ล่ะ
ซอยซอยลาบหมูมัน <coughs> ไว้คมสิได้ลูกเคยเพิ่มผู้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่
อืม ก็ดีนะเนาะ
บ่ฮู้ว่าดีใจหรือเสียใจเนาะ ไอ้ลูกเคยก็สิดีใจเพิ่มเนาะ
ได้ทำไมบอกโหด
ได้
มีว่าดาว
ได้ลูกเพิ่มขึ้น
น้องหัวเมา
ได้
นานาอยู่สีขาวเต้า
บรรยากาศก็ ใกล้สิแจ้ง แม่ครัวก็คือคืน เฮ็ดบ่เช้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะเช้าก่อนแล้ว
จะเอาไปเรียน
แม่ครัวเฮ็ดแต่ตีสามจนนี่จนสิตีห้ายังบ่ทันแล้วอยู่
ครับพี่ดอก
สู้ๆครับแม่ครัว
งานสร้างเนาะ
<laughs>
เอาอย่างเดียว
งานใหญ่งานแหลกบ้านพญาคม กับยายมุ่น ถ้างานนี้ผิดพลาดก็สิงานหน้าจะแก้มือใหม่
เอาลูกไผ่บ่
เอาเพื่อได้ลูกเคยเพิ่มอ้อบ่แม่นเนาะ
กูแขนนาน
เพื่อมันผิดพลาดก็สิแก้มือใหม่งานหน้าตัวเนาะ แม่นบ่แม่
แขนหลานแล้วงานหนาเนาะ
โอ้
ยัง
ร้านร้านก็บ่ได้จักเทื่อ
มวนได้ฝรั่งได้ยินฝรั่ง มาขอเป็นเพื่อนอีกเด้
ได้ฝรั่ง
เออคอยจีได้อีกได้แต่เนาะ
มาแล้วต่างประเทศก็เบิ่งนี่นี่
โอ้ย
ผู้บ่าวสหรัฐอเมริกาก็จะเห็นเลยนี่
อุ้ย
ผู้บ่าวฝรั่งก็เบิ่งนี่
ไปสหรัฐเด้อน่ะ
เออ
สู้งามนะสู้อะไรหรอก
สิสู้ฝรั่งได้บ่แม่
ฮะได้ใหญ่ปานไหน
แม่มากก็ว่าเลยเนาะ
แม่ยังมากอีก
เบิ่งก็เด้อเนาะ เอฟ ซี สหรัฐอเมริกาเบิ่งแม่ครัวเนี่ยผู้สวย
สู้แม่ได้บ่
แม่มากบ่
อยากแม่
ๆแม่ครัวไม่ได้ผู้โสดๆได้เนี่ยเพราะว่าผัวบ่มานำเนาะ ก็เลยโสด
อันนี้เพิ่นบ่ให้กูแบบนี้จะเป็นหยัง
ครับ
อ่ะไม่ยอมซอยนี่
นี่จักสาวโสดของแท้นี่
ใช่เอาในอาหาร
สาวกล้วย น้องสาวลาแม่ผมหนึ่งทุกคนเนาะ ใครสนใจก็ inbox มาหาผมหน่อยเด้อเนาะ ให้ติดต่อให้ โอ้ ผู้กล้วยคนสวยนี่เพิ่นสอนเด็กหน่อยอยู่ศูนย์เด็กเล็กนี่แหละ สาวโสดโสดอีหลีบ่ล่ะ
โสดค่ะโสด
เออ
โสด
เดี๋ยวผมใครสนใจกับทักมาหามันนอกนะเดี๋ยวมันนอกอันเดี๋ยวมันนอกสิแจกเฟซ ผู้สาว
ยัง
เนี่ยวิธีสร้างเฮาก็ทรายเขา บ้านเฮาเอิ้นทรายเขาภาษากลางเอิ้น
โมโหมาถามแม่
ภาษากลางโอ้ย แต่บ้านผมเอิ้นทรายเขาซวยเขาเนาะ บรรยากาศในครัวจะคึกคืนจักหน่อยเนาะ ก่อนสิแจ้งเลยมันสิได้เวลาเพื่อแขกเพิ่นมาซอยงานยามมื้อเช้าเนาะทุกคน ครัวมันก็สิแคบแน่เนาะเฮ็ดตามนี่แหละมันก็ พื้นที่บ้านมันแคบเนาะทุกคนเนาะก็สิ หม้องล้างถ้วยก็สิเอามาล้างหน้าบ้านมันก็สิคือแน่บ่คือแน่เราก็เอาตามมีตามเกิดเฮานี่แหละทุกคน
ท่านพายบอกยันไปเนี่ยนั้นเลย
นี่แหละ
อ้าว
ระวังแล้วนะ เอาเครื่องมาใส่ละ